กับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ มาครับผมหลังจากหยุดยาวไปหลายวันนะครับก็ วันนี้ครับเปิดร้านครับวันแรกครับเนี่ยเรามาดูครับมาอัปเดตกันนะครับว่าที่ร้านนะฮะ มีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ จนสุดซอยนะครับแล้วก็มีรถจอดอีกในบ้านนะครับ ก็มีอยู่ห้าคันนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ นี่ฮะก็รถก็เก็บเข้ามาหมดแล้วนะครับที่ มัดจำไว้แล้วนะครับมัดจำแล้วก็ จ่ายเงินไว้แล้วครับ นี่ฮะ มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้จะเป็นพวกเฟืองท้ายยางนะครับยางก็ไม่ค่อยสวยแล้วครับ พูดง่ายๆเหลือเลือกครับเหลือเลือกพวกนี้ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้เคนทอร์นาโดสองตันห้านะฮะ ตัวนี้สวยๆเลยครับ ใครหาเคนอยู่ก็เข้ามาดูนะครับราคาตั้งไว้ที่ห้าหมื่นห้าพันนะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ ยางครับยางติดคันหน้านะครับยางไม่ค่อยสวยครับ เหลือเลือกครับ นี่ฮะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นคานหน้านะครับคานหน้ามีหลายรุ่นครับลอง เข้ามาดูนะครับนี่ฮะ คานหน้ากลมก็มี เบรกแห้งนะครับ หลายรุ่นนะครับนี่ฮะเพาโบกี้ ตัวนี้เป็นเพาล็อกเล็กนะครับนะฮะเพาโบกี้พร้อมแหนบเลยนะฮะเพา ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นคานหน้ารุ่นเก่ากึกเลยนะฮะ <laughs> รุ่นแรกๆนะครับตั้งแต่ตั้งร้านมาก็มีนะครับตัดเศษเหล็กครับช่วงนี้เศษเหล็กขึ้นราคาครับนะฮะ ตัดเลยนะฮะ ส่วนอันไหนที่เป็นอะไรก็ ตลาดที่ยังนิยมอยู่ก็พอมีบ้างครับพวกนั้น มีนิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่เยอะครับคานหน้าส่วนพวกนั้นก็เป็นฟัน เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายส่วนมากจะเป็น ของรถบัสนะครับเฟืองท้ายรถบัสรถบัสนี่เยอะเลยครับ ถ้าเป็นเฟืองท้ายบรรทุกนี่จะขายดีหน่อยนะฮะ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นแหนบนะครับนะฮะกล่องเลยเกะกะเลย ตัวนี้ก็เป็นเครื่องหรืออะไรครับเดี๋ยวจะทำโกดังไว้ให้อยู่นะฮะเดี๋ยวข้างหลังนะฮะกำลังขึ้นเสาไว้อยู่ นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้โอ้ไม่ใช่ใจ นะฮะเครื่องครับเครื่องก็มีไม่กี่ตัวนะครับ ข้างในจะมีใช้ได้อยู่สามตัวนะครับมี เอช โอ เจ็ด ซี นะครับไม่มีปั๊มลมแล้วก็ อี เอช เจ็ดร้อย แล้วก็ เอช โอ หก ซี Turbo นะฮะตัวนั้น เนี่ย อันนี้ก็ พี ดี ครับเครื่อง พี ดี เนี่ย พี โอ เก้า ครับตัวนี้ พี โอ เก้า อันนี้ พี อี ครับ ส่วนตัวนี้เป็น พี เอฟ นี่ฮะ ตรงนี้ก็เครื่อง ยังไม่ได้ลองสตาร์ทเลยนะครับ ตัวนี้เป็น อี พี ร้อย Turbo Inter นะครับ อี พี ร้อยมีหลายตัวนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ล้างนะครับในฝนตกใส่เงาวับเลย เนี่ยเครื่อง ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบครับ ตัวนี้เป็น พี อี ครับ พี อี นี่ฮะเกียร์ล็อกกี้มีเหลือลูกหนึ่งนะครับเพิ่งยกลงมานะฮะคันนี้ นี่ฮะ ดูภายนอกนะภายในก็อะไรทั่วไปนะครับนี่ฮะ พี อี สองเอ้ย อี พี สองตัว นี่ฮะ อี พี สองตัว แล้วก็ฝั่งนี้ตัวนี้เป็น หก อาร์ เอ ครับเครื่องของคัสซี คัสซีตัวนี้ถอนประกอบการไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ยกลงมานะฮะ นะฮะข้างหลังก็เป็นไม้นะครับตรงนู้นนะครับเป็นไม้นะฮะไม้เราไป ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะครับ นี่ฮะคันนี้จะมาจาก โคราชครับ เครื่อง หก บี ดี ครับปั๊มลมนะครับตัวนี้ ยังไม่ได้ยกเครื่องลงนะฮะคันนี้ก็รอชำแหละครับนี่ฮะ เริ่มงานวันแรกครับหลังจากหยุดยาวนะครับ เนี่ยฮะเรากำลังจะทำโกดังนะครับทีนี้ปรับพื้นที่ ทำโกดังครับ เก็บไว้ของครับเก็บอะไร นี่ฮะ ทำงานวันแรกครับ เนี่ยคันนี้ก็มาจากโชคชัยครับ อำเภอโชคชัยจังหวัดโคราช อันนี้ก็มาจาก โคราชเหมือนกันนี่ฮะหัวหน้าสอน <laughs> นี่ฮะ เสร็จเลยครับนะฮะกองเต็มเลยครับเดี๋ยวรอให้มันเต็มคันเลยค่อยเอาไปส่งนะครับ เดี๋ยวรอก่อน นี่ฮะอันนี้เป็นเลสซิ่งครับเลสซิ่ง นี่ฮะหัวเก๋ง เอ็น เค อาร์ ครับน่าจะเป็นหัวรถตู้แปลงมานะครับตัวนี้ยกหัวไม่ได้แล้วก็อีแตนคันนั้นเครื่องร้อยสิบยังไม่ได้ตัดนะครับ เครื่องใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูครับ นี่ฮะตอนนี้รถใช้งานครับ นี่ คันนี้ ตู้แห้งครับ ไม่ใช่ตู้แห้งหรอกเขาเรียกหลังคารถกระบะมั้งครับ นี่ฮะร้อยสิบห้า ถ้าใครอยากได้เครื่องร้อยสิบห้าเครื่องเกียร์ตัวนี้ผมจะ ว่าจะตัดให้นะ <laughs> ตัดรถตัวเองเลยเนี่ยคันนี้ นี่ฮะ รอตัดครับฝั่งนี้จะเป็นเครื่องแอร์ครับนะฮะ เครื่องแอร์เครื่องรอรื้อครับเดี๋ยวเอาทำโกดังเดี๋ยวค่อยเอาเข้าไปเก็บนะครับ ส่วนนี้ก็เบาะรอฉีกครับเสร็จเหล็กหมดแล้วครับพวกนี้ นะฮะข้างในก็มี เข้าไปไม่ได้ครับนี่ครับโบกี้ ที เอ็กซ์ ฮะ ถูกถูกมา ดูเลยครับ ถูกครับ นี่ฮะถังน้ำมัน สวยๆเลย โอ้ไม่สวยเท่าไหร่แปลงคอมาแล้ว แต่ถังไม่รั่วไม่ซึมครับแต่แปลงคอมาแล้วนะครับตัวนี้ นี่ฮะ ข้างหลังครับ นี่ฮะรถสีข้าวรถเข้ารถสีเข้าเข้ามาก่อนสงกรานต์ มีสองคันนะครับอยากลองเข้ามาดูครับ นี่ฮะตรงนี้ก็ หม้อลมเบรกครับมากองตรงนี้ ย้ายไปย้ายมาลืมแล้วตรงตรงนั้นเป็นป่า เริ่มป่าขึ้นแล้วครับทางโน้น เนี่ยอันนี้ตู้แห้ง ตู้แห้งครับ เนี่ย เรากำลังรอ รอชำแหละครับ เอ้ยรอฉีกครับตัวนี้ฉีกฉีกเบาะ เนี่ยคัสซีใครหาไปต่อดำนะครับลองเข้ามาดูครับมีทะเบียนมีชุดโอนนะครับ เราขายแบบ แจ้งมเจ็ดเก้าไว้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ฮะน้องเบียร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับล้อไม่มีนี่ฮะรถสีเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายสองคันนี้ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวแยกเลยนะฮะตัวนี้ ตัวนั้นน่าจะเป็นตู้หกฟุตเพิ่งเข้ามาก่อนสงกรานต์นะครับ นี่ฮะหนองคูโคครับ รอเจ้าของอยู่ครับตัวนี้ยังไม่ตัดนะครับรอเผื่อคนลูกค้าเอาไปทำ ร้านอาหารร้านกาแฟ แล้วก็หัวยาวคันนี้ล้อหาย <laughs> ขี่ได้นะครับผมขับมาจากชัยภูมินะคันนี้เดี๋ยวเอาล้อใส่นะครับล้อใส่แล้วก็วิ่งได้เลยนี่ ตัวนี้เข้ามาก่อนสงกรานต์ครับนี่ฮะจันเรืองทัวร์ครับ เครื่องร้อยเก้าห้านะแต่เครื่องหลวมหน่อยตัวนี้ไปทำตู้กาแฟแจ๋วเลย นี่ฮะ ตัวนี้เครื่องมิตซู ตัวนี้ ชัยทัวร์ครับ ตู้ตัวนี้ก็ตู้สูงอยู่นะครับยกสูง สามเสาครับ ตัวนี้สามเสา เจ ซี เอ็ม วันนี้มันนานแล้วครับสี่ห้าปีแล้ว แล้วก็ตู้ตัวนี้ครับ <laughs> เนี่ย อำนาจเจริญพนาครับ เนี่ยโชคสวัสดิ์ครับ โชคสวัสดิ์คันนี้ผมก็ขับมานะครับขับมาจากสมุทรปราการนะครับ เครื่อง พี ดี นะครับ พี ดี Turbo ครับตัวนี้ เนี่ยใครหารถบัสอยู่ ลองเข้ามาดูครับตัวนี้ใช้งานได้ครับ เนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะมิลันตีครับเขาว่าเป็นรถ สายสิญนะครับ ญาติหม่ำจกมกนะฮะ มา เดี๋ยวเรา เข้าไปดูข้างในครับว่ามีกี่คันนะครับ นี่ฮะคันนี้รถเนี่ยเป็นเบนซ์ทั้งคันนะครับ ตัวนี้ก็มีเครื่องนะครับมีเครื่องเบนซ์นะครับสองร้อยสิบนะฮะคันนี้ก็เอามาจาก โคราชนะครับคันนี้ คันนี้ก็ ป๋าว่านครับ นิวป๋าว่าน คันนี้ก็ทรงสวยดีนะครับแต่ตู้มันผุแล้วนะฮะตู้ตัวนี้นะ ก็ เนี่ยสงสัยจะได้ตัดครับสองคันนี้นะ เนี่ยฮะแล้วก็ตู้คันสีส้มนี่ฮะ อันนี้ก็ เอามาจาก ศรีสะเกษครับ เนี่ย ก็ยกเครื่องออกแล้วนะครับยกเครื่องออกแล้วนะฮะตัวนี้ นี่แล้วก็นี่ฮะสอ ฤทธิบุญนะฮะ ตรงนี้ทรงนี่เขาเข้าตากรรมการเลยนะตัวนี้ แต่ตู้มันผุแล้วครับ ไม่ผุแล้วครับสีมันแตกครับ สีมันแตกครับ ข้างหน้ามันแตกนะครับลากเข้ามา มันแตกครับกระจก ไฟหน้าแตก นี่ฮะ ข้างหน้ามันแตกครับข้างซ้าย ทรงสูงดีครับ ฮะ สุรินทร์ช่องจอมครับ เนี่ยเอาเครื่องออกแล้ว ก็เลย แล้วก็ตรงนั้นครับบุรีรัมย์จันทร์ครับคันสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม เนี่ย บุรีรัมย์จันทร์เนี่ยฮะ เครื่องตัวนี้เป็น เค สิบสาม ดี นะฮะน่าจะดีนะฮะเทอร์โบอินเตอร์นะฮะ เนี่ยฮะ คันนี้ก็ยัง ไม่ได้ตัดครับน่าจะได้ตัดแล้วครับ ฮะ คันนี้ ยังไม่ตัดนะครับ ชุดโอนยังไม่ได้เลยคันนี้ ก็เหลือประมาณ เหลือห้าคันครับเหลือห้าคัน ทั้งหมดก็เหลือห้าคันข้างในนะฮะ ถ้าเอามาก็เดี๋ยวไปจอดข้าง ร้านนอกแล้วฮะเพราะว่าขยายพื้นที่ออกไป นะฮะ ใครหา แบบไหนก็ลองมาดูครับ ข้างในก็มีห้าคันครับนั่นนะฮะที่ผมถ่ายให้ดูนะครับไป ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับรถที่ยังไม่ได้ตัดแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะ ใครหาเครื่องยนต์อยู่หรือว่าตู้ไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะครับก็ลองเข้ามาดูได้ครับผมที่บ้านหนองแปนะครับ ป้ายร้านเขียนว่ามาวินเชียงกงนะครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ